สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาถึงผู้ที่เกิดวันอังคารแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอังคารชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงเดือนเมษายนนี้ ชีวิตโดยรวมของผู้ที่เกิดวันอังคาร ช่วงนี้เขาบอกว่าระวังการคิดเล็กคิดน้อย ขี้น้อยอกน้อยใจนะคะ อาจที่จะเป็นการที่เรียกว่าอารมณ์สวิงง่าย มโนเก่ง นะคะ หรืออาจที่จะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าขี้น้อยอกน้อยใจมากเกินไป บางทีคนเขาพูดกันเงี้ย หรือใครคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวเจ้านายเพื่อนร่วมงาน ลูกน้องบริวาร หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัว บางทีก็ไม่ได้ตั้งใจพูดที่จะว่าประชดประชันอะไรเรา แต่มันเป็นจังหวะที่เหมือนเรามองโลกในแง่ลบ แล้วเราก็มโนต่อไปเอง บางทีเนี่ย มันก็เลยทำให้ เราน้อยใจ แล้วมันก็เลยกลายเป็นช่วงของผู้ที่เกิดวันอังคาร เป็นช่วงของการที่เรียกว่าอยากเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่อยากจะสุงสิงกับใคร ไม่อยากจะยุ่งกับใคร ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงเลยทีเดียวนะคะ ในสำหรับช่วงเดือนเมษายนนี้ <coughs> เขาบอกว่าอารมณ์ค่อนข้างที่จะ โกรธง่าย โมโหง่าย อารมณ์ร้อน อารมณ์ร้อนแบบไม่มีเหตุผลด้วยนะคะอ่ะมาดูเรื่องการงานก่อนสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร การงานสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารเองในในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่จะถามถึงเรื่องการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม หรือว่าจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในอาชีพการงานที่ตัวเองทำอยู่ไหม ในช่วงนี้เขาบอกว่ามันเป็นไปแบบ ราบเรียบเรียบง่ายนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปยังไม่เติบโตเท่าไหร่นัก เรียกว่างานยังดูอืดๆเอื่อยๆ ที่สำคัญที่สุดเลยในในที่นี้เขาเขาเตือนนะคะว่า มหัศจรรย์โดมิโนเตือนผู้ที่เกิดวันอังคารว่าคุณควร active ตัวเองด้วย เขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่ในช่วงนี้เป็นคนที่ทำอะไรดูแบบว่า ไม่ค่อยกระตือรือร้น เหมือนไม่มีกำลังใจที่จะทำหรืออาจที่จะแลดูเหมือนเป็นการที่เรียกว่าขี้เกียจเกินไปไหม อยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากทำอะไร ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวไม่สุงสิงกับใครไม่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครทั้งสิ้น มันเลยทำให้งานของคุณไม่ก้าวหน้า แต่ถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ยิ่งหนักใหญ่เลย ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ออกสู่โลกกว้าง ไม่ออกสู่สังคม คิดว่าไม่สนใจอ่ะใครอยากที่จะมา ติดต่อธุรกิจกับฉันก็มาเองอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้ช่วงเนี้ยมันดู drop ๆมันดูเงียบๆไปนะเพราะฉะนั้นน่ะกระตือรือร้นให้มากกว่านี้สักนิดหนึ่งไม่งั้น การงานของคุณไม่ไม่ก้าวหน้าไปไหนเลยนะ ทีนี้แต่สำหรับใครที่ เป็นวัยรุ่นวัยเรียน เป็นช่วงที่มีเกณฑ์ของการอยากจะ ไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะมีความใฝ่ฝันอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศแต่สำหรับการงานต้องบอกก่อนว่าใครที่ทำงานที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศถือว่าโอเคอยู่นะแต่เขาก็เตือนให้กระตือรือร้นให้มากกว่านี้นะอย่าอย่าอืดอย่าเอื่อยมากจนเกินไป มาดูถึงเรื่องการเงินถึงแม้จะแลดูว่า ธุรกิจของคุณหรือว่างานของคุณดูอืดๆเอื่อยๆแต่การเงินดีอยู่นะการเงินถือว่าไม่ขาดมือสำหรับผู้ที่เอ่อเกิดวันอังคารการเงินยังไหลลื่นอยู่การเรียกว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยยังใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ยังมีเงินเหลือกินเหลือเก็บอยู่นะคะเพราะฉะนั้นน่ะมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาหรือมีรายได้ดีๆเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะมันดูจะแย้งๆกับการทำงานของคุณแต่มันอาจจะเป็นบุญเก่าของคุณก็ได้เลยทำให้คุณอ่ะการเงินไม่สะดุดไม่ขาดมือนะคะในช่วงของเดือนเมษายนนี้ทีนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักกันบ้างความรักสำหรับคนโสดจะพบรักกับชาวต่างชาตินะคะจะพบรักกับชาวต่างชาติหรืออาจจะเจอคนที่มีเสน่ห์ ในที่นี้เขาบอกอาจจะเจอคนที่มีเสน่ห์แล้วเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขี้หึงขี้หวงนะคะขี้หึงขี้หวงเราแต่เขาสามารถที่จะไปเจ้าชู้กับคนอื่นได้ไปหว่านเสน่ห์กับคนอื่นได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาชอบเราแล้วเนี่ยเราห้ามไปยุ่งกับใครหรือไปคุยกับใครนะเขาจะคอยโทรจี้โทรจิกก็เรียกว่าเจอคนประเภทที่เรียกว่า ขี้หวงเลยแหละ ถ้าของของข้าใครอย่าแตะประมาณนี้หรือว่าถ้าเกิดว่าเขามาชอบเราแล้วเรารู้สึกว่าเขาเจ้าชู้เราอยากจะเลิกเลิกยากนะคนนี้ถ้าเลิกเนี่ยอาจจะมีถึงถึงขั้นมีเรื่องมีราวกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ถ้าเกิดมีคนเข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณรู้สึกคุณต้องดูให้ดีก่อน แรกๆไอ้เขาเรียกว่าช่วงโปรโมชั่นน่ะมันดูยาก คบกันไปสักพักหนึ่งให้แน่ใจก่อนว่าเขาไม่เจ้าชู้จริงเพราะในนี้มีเกณฑ์จะเจอคนเจ้าชู้เข้ามาในชีวิตนะคะส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้คู่ครองของเรา เอ่อเขาเรียกว่ากำลังฮอตนะคะ มันก็เลยเป็นช่วงของการที่มีคนเข้ามาในชีวิตเยอะหน่อยระวังการที่จะมีมือที่สามเข้ามาแทรกหรืออาจจะมีเรื่องรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้เป็นช่วงของการที่เรียกว่าขี้หึงขี้หวง ต่อให้เขามีคนเข้ามา เขาก็หึงเรานะ แล้วตัวเราเองก็หึงเขาเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการใช้อารมณ์กันเกิดขึ้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะต้อง เราจะต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิด เพราะคู่ครองของเราเป็นคนค่อนข้างขี้เหงา ชอบให้เราดูแลใกล้ชิด ถ้าเราดูแลใกล้ชิด แล้วเวลาที่เขาไปไหนเนี่ย ไม่ใช่เราว่าเออไปเหอะ ฉันขี้เกียจไป ถ้าคุณเป็นแบบนั้น เพราะเป็นช่วงของในช่วงเดือนนี้ ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวไม่อยากจะออกสังคมไม่อยากจะไปไหน ดังนั้นน่ะมันก็เลยจะทำให้ถ้าคุณไม่ไปกับเขา เขาไปกับคนอื่น เพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามเปิดตัวเราให้รู้ว่าเนี่ยนะเราคือเจ้าของ แต่เราไม่ต้องไปแสดงนิเอ่อการที่หึงหวงทะเลาะกัน <coughs> เกี่ยวกับเรื่องขี้หึงขี้หวง มันจะทำให้เขารู้สึกอึดอัด แล้วมันก็เลยกลายเป็นเหมือนไปชี้โพงให้กระรอกว่า เมื่ออยู่กับคุณแล้วหาความสุขไม่ได้ หาความสบายใจไม่ได้ เขาก็จะไปหาที่อื่นที่มันรู้สึกว่าเขาสบายใจนะคะ อ่ะทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> ขออภัยนะคะ ให้ระวังการเป็นภูมิแพ้นะคะ ภูมิแพ้หรือว่าเกี่ยวกับระบบประสาททุกส่วนในร่างกาย ใครที่นอนไม่หลับ ใครที่เป็นโรคเครียด ระวังการเป็นโรคซึมเศร้า ใครที่มีกรรมพันธุ์ของการเป็นโรคมะเร็ง มีเกณฑ์ของการเป็นโรคมะเร็งได้ ผู้หญิงให้ไปตรวจทรวงทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ไว้เป็นประจำได้จะยิ่งดีทุกๆหกเดือน หรือทุกๆหนึ่งปีก็ได้นะคะ ใครที่บ้านมีกรรมพันธุ์ตรงนี้ยิ่งต้องคอยตรวจ เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะเป็นซีสต์หรือเป็น เอ่อถ้ามันเป็นแค่ซีสต์เป็นแค่เนื้องอกมันก็โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวมันกลายเป็นเนื้อร้ายขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นคอยหมั่นตรวจไว้ก็จะดี ผู้ชายก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเรื่องต่อมลูกหมากนะคะ ต่อมลูกหมากพากิฟสัน ผู้หญิงก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องนั่นแหละระบบของผู้หญิงแล้วก็เอ่อเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนด้วย การเปลี่ยนแปลงใครที่อายุ สี่สิบ อัพ เริ่มเข้าสู่วัยทอง อารมณ์แปรปรวน มองโลกในแง่ร้ายเอ่อคิดน้อยอกน้อยใจโดยที่บางทีอ่ะมันไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเลยแต่ว่าฮอร์โมนมันแปรปรวนแล้วมันไปทำให้ไปกดความรู้สึกไปกดอารมณ์ของเรา หรือไปทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยมันแปรปรวนออกมาเอง มันไปคิดน้อยใจไปนึกเอาแต่เรื่องก็ตั้งอดีตผ่านมานานแล้ว ยังเก็บเอามาน้อยใจนะควรไปหาหมอเพราะว่าให้หมอเขาให้ยาปรับฮอร์โมนซะจะดีกว่านะคะไม่งั้นมันเหมือนอารมณ์เราปล่อยตามเราปล่อยตัวตามอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นตามภาวะของฮอร์โมนที่เกิดขึ้นเนี่ยพอเราหมดเลือดไปปุ๊บนะถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าหมดเลือดไปปุ๊บเนี่ยอารมณ์คุณจะหยุดอยู่ด้วยอารมณ์ที่แบบว่าถ้าใครเป็นคนที่อารมณ์เสียง่ายก็จะกลายเป็นนิดนิดหน่อยหน่อยก็อารมณ์เสียละ <coughs> แต่ถ้าใครไปกดอารมณ์ตัวเองไว้ให้กลายเป็นคนอารมณ์เย็นหมดเลือดไปแล้วคุณจะกลายเป็นคนอารมณ์เย็นได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาดูถึงเรื่องโชคลาภบ้างถามว่าโชคลาภมีไหมสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร มาดาม เอ่อไม่แนะนำให้เล่นนะ เพราะเป็นช่วงของการไม่มีโชคลาภนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ มันอยากเล่นอ่ะ เพราะฉันเคยเล่นอ่ะ ก็เรียกว่าไปอาศัยดวงคนอื่นแล้วกันนะคะ ไปอาศัยดวงคนอื่นให้เขาเขียนให้ ให้เขาช่วยซื้อให้หรือฝากเขาซื้อนะคะ อย่างเช่นว่าอ่ะถ้าเขาซื้อลอตเตอรี่ ขอหุ้นด้วยใบหนึ่งซื้อเลขอะไรมาก็ได้ เลขที่เขาจะซื้ออ่ะฝากซื้อด้วยหุ้นด้วยใบหนึ่งน่าจะเป็นอย่างนั้นได้ แต่ว่าถ้าซื้อเองเล่นเองนะ บอกได้เลยนะคะว่ามันมีแต่เสียกับเสียเป็นช่วงของการที่เรียกว่ายังไม่มีโชคลาภนะคะ ถ้าเกิดว่าจะซื้อมันก็ มันถ้าดวงดีจริงๆ มันก็อาจจะถูกแต่มันก็ถูกแค่เล็กๆน้อยๆนะ แต่มองว่าไม่น่าจะถูกมากกว่านะคะ สำหรับ <coughs> ผู้ที่เกิดวันอังคาร มาดามก็เน้นเรื่องนะคะเล่นเน้นเรื่องอารมณ์ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องคู่ครอง มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็จบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และจะได้เป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ